พักเที่ยงต้องกินข้าว แต่ถ้ายังไม่พักเลี้ยงห้าวเดี๋ยวได้กินตีน
เอ้าก็จะได้
ได้แล้ว
สมุดแบบไกลๆไง
กิน
แล้วก็ไม่ตายด้วย
มานี่มานี่
รู้อยู่แต่กูชอบอยู่ที่นี่มากกว่ามันร่มรื่นดี
ลงมาได้เลยขึ้นไปเลย
ใช้ได้ประมาณสองนาทีอ่ะ
เราขอสร้างบ้านถิ่นฐานตรงนี้แล้วกันนะ
เปล่านะ
ทุกคนไม่ต้องตามมา
จะปะ เออมันมีใครตาม
แล้วเราจะสร้างบ้านไว้ตรงนี้เลย แล้วก็ทำที่ safe zone ด้วย
โอเคผมไม่รู้ว่า
คือแบบเราไม่ชอบเอาชีวิตรอดอ่ะ
ตึกของผมจะสูงกี่ชั้นนะครับ
ได้แล้วแบบเบื่อ ไม่เลยทำ
ปีที่แล้วซัดไปเก้าหรือถึงสิบชั้นนะครับ
นี่ไงที่เรา
แต่ปีนี้จะได้กี่ชั้นไม่รู้นะครับ
คือปกติเราจะเรียกว่าไอ้เก้า เก้า
หนึ่ง
เออใช่ผมลืมเอาโต๊ะค้างมา
เก้า แค่เองเหรอ ก็เห็นชื่อภาษาอังกฤษเหมือนกัน เนาะ
บิตเติ้ลบิตเติ้ล
มันเยอะ
อะไร
ถ้าเป็นปลานี่ดี แต่ถ้าเกิดเป็นตัวออกสลอดล่ะ
เอา ใจ
ออกสล็อตมันคือตัวอะไรเหรอ
ตัวที่มึงชอบในเกม Minecraft อ่ะ
โอ้จริงด้วยตัวสล็อตตัวนั้นเขาชอบมาก
คืออะไรวะ
ไอตัวไอกิ้งก่าทะเลแหละสีชมพูอ่ะ
กิ้งก่าน้ำ
สลามันเดอร์
สลาเดอร์
ใช่สลาแมนเดอร์น้ำเขาชอบ
อะไรต่าง
ออกสลอด
ตัวสีชมพูแต่ถ้าเป็นตัวสีเหลืองจะตัวหายาก
ทำไมมึงไม่รักเขาเลยล่ะ มันก็ใจละลายเหมือนกัน
ไม่สลาเมนเดอร์มีใน
มันทำผมใจละลายเลยอะเราตัวคอสลอต
มีน้ำด้วยมัน ปกติจะมีคนแบบเขาแบบแกะเปลือกหอยออก
ตอนนี้สร้างบ้านจะ
โอ้ผมออกทะเลเลย
แล้วจะออกไปไหนแล้วจะออกทะเลไปทำอะไร
เอาออกเดินทางไง
เดินทางไปไหนอ่ะรู้แต่รู้แต่ว่าก่อน
ทุกคนผมจะออกเดินทางไปเกาะใหญ่
เดินทาง เดินทาง
แล้วไปข้ามกันใต้น้ำมาเลย
เดี๋ยวผมขอหาเรือก่อน
ไม่มีอะไร ใช่
บ้านที่ผมสร้างเป็นบ้านทรงกรวยนะครับ ซึ่งเป็นทรงด้านต่ำสุดคืออยู่ที่แคบสุดนะฮะ
ได้ยินแล้วหิวเลยอ่ะ ได้ยินแล้วหิวเลย
เนทเนทมาเอาชุดเกาะ
เดี๋ยวมันก็แดกมาม่า
ด้วย
เนทมาเอาชุดเกาะเหล็ก
แล้วเลเวลก็ไม่เก็บ แล้วขอแล้วกันนะฉันไม่มีเลเวล
เนทมาเอาชุดเกาะเหล็ก
บ้าน
ใคร
รู้แล้วอุ้ยแต่ตอนนี้มันก็ได้เก้าสิบเก้าแล้ว
เนทมานี่ มานี้เนท เนี่ย เพื่อนมาชุดเกาะเหล็กตรงนี้ก่อนมาตรงนี้มาตรงน้ำตื้นๆเนี่ยน้ำ
นะ
มีแล้วนี่
ตื้นๆตรงเนี้ย
ชุดเกราะมีแล้ว
จะกลายเป็นออกสลอดแล้วตอนเนี้ย
ไหนลองหน่อย
ชุดเกราะมีแล้ว
เอาไป เนี่ยชุดเกาะเหล็กใส่เลย
มีแล้ว มีแล้ว
ไปดีกว่า
ถ้าใครยังไม่มีชุดเกาะเหล็กใส่เลยตอนเนี้ย
มาไปเลย
ออกเซลอดนะครับทุกคนหรือที่ผมเรียกว่ากิ้งก่าทะเลเพราะว่าแม่ง
เอาเราไม่ดู
รู้แต่ทะเลแต่และรูปทรงก็เหมือนกิ้งก่า ผมก็เลยตั้งชื่อว่ากิ้งก่าทะเล
ผมเป็นคนที่แบบชอบกิ้งก่าทะเล
มัน แหละ
กระป๋อม
แต่เขาแต่บิทเทิลแม่งไม่ชอบ
ใครว่ายน้ำมันเนี่ย
อ่ากิ้งก่าแบบกระปอมกา
วัด
ได้กล้าไปไหน
ไอ้ก้าวเฉย เรามาเล่นแบบเอาชีวิตไม่รอดกันนะคะทุกคนตอนนี้เจอฟักทองด้วยเอาชีวิตไม่รอดแต่มันรอดเลย
ไม่รอด
ผมไม่เห็นฟักทองเห็นแต่ฟักทู
เราจะเอาชีวิตแกไม่รอดอยู่แล้ว
ตามจริงเวลาก็ไม่ลดเนาะ
โอ้ยแล้วเนี่ยโคตรหิวเลยเนี่ย
เนสเราเก็บฟักทองไปด้วย
เดี๋ยวหาก่อน
กิน
ฟักทองกินได้นะเนสอ้าวเนสไปไม่รอฉันเลย
ก่อนแล้วกัน
ติดติด
กับ
อะไรอ่ะเฮ้ยแบบ
ให้
โล่งเลย
สิบร้อย
อ้าวแบบ
ระวัง
หนึ่งแสน
ปลาปลามันคงแสงไฟด้วยนะ
หนึ่งแสนเก้า
แบบแป๊บนึงเข้ากดออกเข้าใหม่อ่ะ
โอ้โห บ้านทรงกลวย
เยอะเกิน รู้แล้วเอ้า
มันเป็นบ้านที่แบบว่าใครๆเขาอยู่ได้อะไรครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองดูไบนะครับ เมืองที่มีแต่ทะเลทราย
แป๊บนึงนะ
ไม่มีอะไรเลย มีเรือ
ก็เราก็มีอ่า
ก่อนเถอะ
ทางไปโดยใช้รางรถไฟเพื่อจะไปที่ประเทศอื่น
เขาเจอเกาะเดิมอ่ะแต่ตอนนี้เขาจะอยู่เกาะที่เล็กที่สุดแล้วก็ห่างจากพวกนายด้วย
ห่างจากพวกเรากี่เมตรครับ
เก้าตอนนี้เรามี
เขาเจอที่ทำเลบ้านอยู่ตรงนี้
นะ
เรียกเขากันเลยทีเดียว
เก้าแสน
เดี๋ยวเขาจะสร้างบ้านตรงนี้แล้วกันนะมันดูเหมาะกับการสร้างดี
ไม่น้ำไม่เอาหนึ่ง ร้อยพันหมื่นแสน
รอแป๊บเดี๋ยวครับ
เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
เราอาจจะไปไม่ไกลหน่อยนะแต่ว่าเราก็อยากอยู่ไกลๆหน่อยนะเฮ้ย
เก้าร้อยเก้าสิบหก
ถ้ามีควันดำแบบนี้
เราจะเพิ่มไปอย่างเร็วเลย
ใช่เลยมันมีของ
เวลาใครจะไปหา
อะไรอะคะ
เพราะฉะนั้นนะครับเราก็มีความจำเป็นที่จะต้องเอาประเทศหนึ่งข้ามไปอีกประเทศ
ก็ต้องนั่งเรือแถวนั้นแหละ
เขาขอทำที่สต็อปก่อนที่หายใจ
หนึ่ง ดังนั้นผมก็จะมาสร้างอ่าสถานีรถไฟแล้วกันนะครับ
หายใจแล้ว
เพื่อนอยู่ไหน
ไปที่สถานีรถไฟโซ
ทุกคนใครอยากหายใจก็ไม่อยู่ในนี้ใครไม่อยากหายใจก็อยู่ข้างนอก
มีอยู่มีที่หายใจอยู่หรอก
โอเค เราก็จะมาสร้างตรงนี้แหละครับ ตรงที่มีป่าชายเลนครับ
ป่าชายเลนอีกแล้ว
เราก็มีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งด้วยนะครับ
คุณคะผมสามารถว่ายน้ำได้โดยที่ผมไม่ต้องหายใจ
โดยการเอาพนมมือใช่ไหมครับ
เปล่าครับ
โลนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ผม
<laughs> ว่ายน้ำโดยการพนมมือ
ทุกคนครับคิดว่
ถ้าผมอยู่ในน้ำผมจะรอดไหม
ไม่รอด
ไม่รอด รอดครับ
น้ำยาหมดที่บอก
ไม่ได้เข้ามา
ขั้นแรกคุณจะเรียกว่าว่า
ใต้น้ำได้นะ
นี่เราจะสร้างรอบกลางน้ำทะเลนะ
อ้าว เก้า
กินไหมเนี่ย
ไม่ได้ทำ
ยู แย่
ได้ยังไม่ได้
เตรียมตัวที่จะสร้างรางรถไฟเพื่อไปประเทศหนึ่งข้ามไปยังอีกประเทศหนึ่งนะครับ ทางผ่านข้ามประเทศที่
แล้วก็ปั๊มไข่ไก่ด้วย
หมดแล้วหมดแล้วตามหมดแล้ว
ใครทราบไหมครับว่า
เพิ่มจำนวน
ใครตัดสะพานออกครับ
หมดเลย
ฟ้าแฝดมาแล้ว
ทำไมสะพานถึงหายอ่ะ
ปลาใส่แกะเลย แกะแกะแกะเพื่อนแกะเพื่อน
อ้าวสะพานหาย
อินพี่ดินไปแล้ว
หักแล้ว
เจ๊เจ๊จะฆ่าเน็ต
ผมอัดคลิปซะด้วยนะ
หรือว่าไม่ใช่เน็ต
ผมว่าเจ้าของห้องเป็นคนทำแล้วล่ะครับ
ทำอะไร
ใครก็ได้ถามหน่อยใครเป็นคนตัดสะพานออก
ทำทำไม
ผมไม่ได้ทำนะคะผมอยู่เกาะอื่น
มึง
อยู่ต่อหน้าเนี่ย
กินอาหารไก่
เดี๋ยวนะ
มาหาลูกไก่ดีกว่าลูกไก่ ไก่กุ๊ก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 
เออบิเติ้ลบิเติ้ล
เป็นไงบ้างลูกไก่ อะไรเหรอ
ถ้าถ้าไอไอที่คนชื่อตัวดีนำหน้าไม่ถูกใจอะไรคุณอ่ะก็บัญชีดำเขาได้เลยนะรำคาญนะเนี่ย
ผมไม่รู้
น่ารำคาญเลย เมื่อกี้ก็ทำแล้วบ้านกูพังเลย
เงียบ
โอเคเดินทางครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เปิดไป
ตอนนี้ไก่เนี่ยออกไข่เพียบ
เฮ้ย ได้ pickaxe ความเร็วสาม โอ้ความเร็วหนึ่งเก็บแม่นยำหนึ่ง
น้องไก่จ๋าออกไข่เยอะๆนะ แกล้งแกะหน่อย
ขณะนี้เราจะมา enchant ของ
เศษลูกไก่สิไก่
นี่มาโอ้โห
ตอนนี้ได้ลูกไก่เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านแล้วเนี่ย เอ้ยเอ้ยมันทำอะไร
เราจะมา enchant ของ
อื ม ทำไร
นี่ฮะท่านผู้ชมบ้านผมก็หายไปด้วยนะครับ
อืม เฮ้ยน้องหมูหลับพอดีเลย ขอปุ๋ยหน่อยน้องหมู
คุณผู้ชมครับบ้านผมหายไปด้วยครับอ้าวทีนี้ล่ะครับใครเป็นคนทำ
ตั้งระยะไกล
เจ้าของห้องหรือเปล่าเป็นคนทำ
ผมอยู่ไกลผมจะทำได้ยังไง
ล่าสัตว์
หลาหลาหลา
ที่มันเป็นก็ระเบิด
ใช่ มีแค่คนเดียวที่ทำก็คือกระต่าย ผมเตะมันออกไปยก เฮ้ยปุ๋ยห้อง
โอเคฮะถ้างั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
ได้ปุ๋ยแล้ว
คลิปกี่ชั่วโมงเนี่ยขอดูแป๊บนึงครับ หนึ่งชั่วโมงสองนาทีโอเคครับถ้างั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันครับแล้วก็ขอบคุณพี่เติ้ลแล้วก็ไอ้พวกที่ทำให้เสียงมันปู้ยี่ปู้ยำแล้วก็ผู้เล่นเก่าที่มาหาผมด้วยนะครับโอเคฮะคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นผมขอ
อ้าอ้าเก็บข้าวหัวไป
อ่าถ้างั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอติดตามชมตอนนี้ซียูเกนฮะบาย
ดักเดินเหรอ แต่ข้ามดาบเลย
ชาวนาไร่ ก็คุณครับผมก็เอาชีวิตรอดอยู่ในใต้น้ำ
เราจะทำตามสัญญา
เดี๋ยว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 
ขอ
ขอเวลา
เดี๋ยว ร้องเพลงใช่ไหม
แล้วแต่ลมอาเทศกาล
กินลิขสิทธิ์ครับ
ใช้ทีวี
จะ กำวาง
ใช้ทีวีอย่าร้องเลยอย่าร้องอย่าร้องใช้ทีวี
อย่าร้อง
นายไม่เห็นอะไรใต้น้ำเรืองแสงอ่ะ
ห้องเต้ ห้องเต้พี่โป
เราจะทำอย่างชอบ ขอ แต่พิซซ่า แผ่น หากินเราก็ต้องจะแดกเพื่อทางที่ดีของเธอมาใจ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นข้ามไปแล้วอันนั้นข้ามไปแล้ว
พี่ตู่ ร้านเป็นไรอ่ะ
กินน้ำโพกินน้ำโพ
พี่ตู่ร้านเป็นไงบ้างอ่ะ
โพกันเลย จะได้ไม่
แป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
ทุกคนครับผมมีทรายอยู่กี่กอง
มีทราย
ประมาณ
สิบเอ็ดล้าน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 สิบ ล้านล้านล้าน
มีคน
ก็เยอะเกิน
กล่อง
มาดิมาแล้ว ตั้งว่าแปลกแปลก แปลกแปลก
เอ๊
เออยัง
อย่า เขาไม่ได้เราเป็นผู้หญิง
นี่ ดูดิเนซุโกะบอกมันเจ็บใช่ไหม
โอ้ยอย่าอย่าเข้ามาเพื่อนหัวเราะ
โอ้นี่กูเบื่อที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้
โอเคนะครับ แต่กับมันนี่เป็นของความจริง
ความจริง
มีเพียงหนึ่ง